สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้า มาแบ่งปันความสดชื่นกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ตอนนี้ให้ชมดอกแอปเปิลกำลังร่วงปลิวลงพื้นนะคะ นี่ก่อนที่เขาจะร่วงลงทั้งหมดนะคะ เรามาเก็บบรรยากาศฟินๆเอาไว้ชมก่อน ก่อนที่มันจะร่วงโรยลงทั้งหมดต้นนะคะ โอ้ยดูค่ะดูค่ะ โอ้ยพี่น้องดู อืม มุมนี้ก็โรแมนติกจ้าพี่น้องจ้า โอ้พี่สกูตเตอร์นอนอยู่ตรงโน้นนะคะ บรรยากาศฟินๆเลยจ้าที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ เสียงน้องปลาดังจ๊บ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 เพราะว่าเพิ่งให้เหยื่อเข้าไปจ้า ค่ะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะแล้วเขาก็บานเต็มที่นะคะ พอถูกความชื้นเข้าไปก็ร่วงหล่นลงมาแบบนี้เก็บความสวยงามของเขาเอาไว้ชมก่อน ก่อนที่เขาจะ ปิ้วกระจายไปที่อื่น <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้วหืม จ้ะ อันนี้เป็นแอปเปิลต้นใหญ่นะคะ รสชาติเขาจะหวานไม่เปรี้ยว ค่ะหวานแต่ออกจืด <laughs> อ่า อ่าสกูตเตอร์นอนอยู่ตรงโน้น ค่ะทำงานเหนื่อยๆมาก็มาผ่อนคลายได้เก็บคลิปมาฝากพี่น้องค่ะ แชร์การทำงานบ้าง <laughs> แบ่งปัน ความสดชื่นบ้างค่ะดอกไม้กำลัง สวยงามพืชผักกำลังเจริญเติบโตจ้ะ ซึ่งต่างกับในช่วงฤดูหนาวในช่วงฤดูหิมะตกนะคะ ก็นั่งเจ้านั่ง จุกเหมือนลูกนก <laughs> เสียงนกจ้า มองไกลๆอย่างกระดอกวิสิบป๋าเหมือนกันนะคะ โอ้โห สวยสะอาดตามากจ้ะ ค่ะตอนนี้ เขาก็บานเต็มที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ชมดอกผลไม้ก่อนนะคะ ดอกแอปเปิล ค่ะพ้นจากดอกแอปเปิลไปแล้วก็จะมี ดอกมะลินะคะมะลิสวีเดนมะลิเมืองนอก มันชื่อดอกจัสมินพุ่มใหญ่ตอนนี้มาแล้วค่ะ เป็นตุ่มๆนี่จ้ะ มาแล้วเห็นไหมคะ ตุ่มๆเนี่ยค่ะ เวลาบานมาแล้วหอมแบบว่ามีกลิ่นหอมละมุนมากชื่นใจมากจ้ะ ก็โอ้โหอันนี้มาดูแลเขาอย่างใหญ่โตเลยนะคะเมื่อสักสองปีที่แล้วค่ะ มันเป็นกิ่งแห้งต้นเก่าแก่ค่ะ มีคลิปมีคลิปลงไว้ให้ดูด้วยนะคะ จัสมินหรือว่า ดอกมะลิค่ะริมสระปลานะคะ จ้าน้องทิพย์ที่ถามมานะคะ ว่าดอกไม้ปริศนาในสวนสร้างสุขเป็นยังไงบ้างสวนสร้างสุขเราพลาดไปหรือว่าเขาไม่มาก็ไม่ทราบนะคะ ค่ะนั่นก็ มาชมที่ ในสวนผักของเราจะมีวี่แววว่าจะติดให้ชื่นชมไหมนี่นี่นี่ จากดอกขาวๆก็เริ่มร่วงหล่นลงแล้วนะคะ นี่นะคะ เชิดแบร์หรือว่า เชอรี่จ้ะ แพร่หลอนไปแล้วนะคะ ดอกเข้าไปแล้วค่ะ ก็จะมาเร็วค่ะลูกแพรนี่มาเร็ว ไหมคะพอดอกเขาเริ่มหลุดไปเขาจะ เริ่มมี ผลขึ้นมาเลยค่ะผลเล็กๆนะคะ คาดว่าจะดกค่ะเพราะว่าฝนตกลงในช่วงที่ เขาต้องการน้ำพอดีจ้ะ นี่จ้าอีนางล่าก็มาแล้วนะคะนี่ลูกแพรต้นสาวจ้ะอีนางล่าเด้อไปดูอีนางน้อยแอปเปิลกัน ค่ะนี่จ้ะ แสงแยงตาหอมมองไม่เห็นเลยค่ะ นี่ ดอก กีบเริ่มเริ่มแห้งเหี่ยวเดี๋ยวเขาก็ร่วงไป อ่า นี่นี่นะคะอีนางน้อยของเรา แอปเปิลสีชมพูต้นสวยของเราก็ ร่วงหล่นลงทั้งหมดแล้วมั้งเนี่ยค่ะเนี่ยก็เหลืออยู่ไม่มากนะคะด้านบนนะคะ ด้านล่างก็ยังสวยงามอยู่นะ นี่จ้ะ อันนี้ดกทุกปีค่ะ ไม่มีผิดหวังเลยค่ะ ต้นนี้ เนี่ยค่ะ มาแบบนี้บางทีปีที่แล้วเอาไม้ค้ำไว้นะ ปีนี้ก็คาดว่าจะดกแหละ เพราะว่า เขา ได้รับน้ำฝน ฝนก็จะมาชะล้างเอา ดอกแห้งดอกเหี่ยวอะไรพวกนี้ออกเนาะ แล้วเราก็รดน้ำเขาค่ะ ดูแลเขาตั้งแต่ เริ่มอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาค่ะ เขาก็ได้รับน้ำได้รับ อาหารจากดินอินทรีย์นะคะ ทุกต้นนะคะ ต้นต้นพืชผักผลไม้หอมลงทั้งหมดเลยค่ะ เรื่องเก่ามาเล่าใหม่เนาะเผื่ออาจจะมีท่านใดที่เพิ่งรับชมคลิปจ้ะ อันนี้เป็น ต้นแอปเปิลในช่วงฤดูหนาวนะคะ เขาเรียกว่า Äppelvinter นะคะ ดูดูมาแล้วค่ะฮะ นู่น โอ้ยมันสดชื่นแท้ๆนู่นจ้ะ เออตัดกับต้นไม้ใหญ่ใบเริ่มเขียวขจี เต็มรั้วเต็มสวนต้นไม้ใหญ่ในสวนเรามีเยอะเลยค่ะ ดูค่ะ จ้ะดอกฟันสิงโตตอนนี้เขาขึ้นมารุ่นสองนะคะ ไปเจอแสงอาทิตย์อยู่สัก สามสี่วันตอนนี้ก็เป็นเม็ดแก่เขาแล้วนะคะ เห็นไหมเขาปลิวไปแบบว่า ไม่รู้กี่หมื่นกี่ล้านล้านล้านดอกแต่ละปี มันเป็นวัชพืชที่ปราบยากในเมืองเขานะคะ แต่ ปีที่แล้วผักกาดหอมก็เอาไป ฝาก เอฟ ซี หลายๆท่าน ค่ะบอกไว้ตรงนี้เลยว่ามันไม่ขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณพี่ออนิชาศรีสว่าง คุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดด้วยนะคะ แล้วก็ เออน้องก้อย ภัทราวดีโฮมเอลนะคะ ขึ้นมาแต่ว่า เด็ดได้ใบสองใบเขาก็ตายไปเพราะว่าอากาศมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ขอมา หอมก็บอกตรงนี้เลยนะคะ วันนั้นน้องเป๊ว ค่ะ น้องทองพูนโยยรำนะคะ น้องสาวที่ดูแลในเมืองไทยที่เอาลูกชิ้น อร่อยอร่อยมาให้นะคะ ลูกชิ้นหมูโสพล อยู่ที่สี่แยกเทเวศนะคะ ให้ของฝากของตอนเยอะแยะเลย น้องก็ขอมาก็เลยบอกไปว่ามันไม่ขึ้นนะคะ นี่นะคะ นี่คือ มัชลูซูหรือว่าดอกฟันสิงโตค่ะในสวนของเรานี่แหละเดี๋ยวคุณเลมโบ้จะต้องตัดอีกรอบละ <laughs> ตัดก็ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่ามันปลิวมัน แก่ขนาดนี้จ้ะพี่น้องนี่แหละ ดอกสตรอเบอรี่ก็มา ขาวทั้งสองแปลงเลยพี่น้องภูมิใจมาก ค่ะที่เหลืองๆนั่นก็คือลูกของเขานะคะเขามาสมบูรณ์ค่ะแบบนี้ ถ้าเขามาไม่สมบูรณ์ จุด จุดเหลืองๆกลางๆนั้นจะเป็นสีดำนะคะ ค่ะตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยค่ะไอ้จุดสีดำ เพราะว่าบางปีมันก็จะมีนะคะมี ทั้งหมดเลยค่ะพี่น้อง ตื่นเต้น <laughs> หันใจบ่ทั่วท้องมาคือตื่นเต้นตื่นเต้นแห้งตื่นเต้นแห้งพี่น้องจ้า อากาศดีเครื่องร่อนก็ บินเหนือหัว ค่ะเรามาดูแปลงใหม่กัน ดอกนะคะซูมกล้องเอาค่ะ <laughs> เพราะต้นเขายังเล็ก เพราะว่าเพิ่งปลูกมันก็มีดอกเยอะอย่างนี้ ค่ะภูมิใจภูมิใจที่ได้ดูแลเขาแบบว่า ทันอะทัน ทันต่อรากเขา จะ เออแตกมาใหม่แล้วก็ทัน ไหลใหม่ที่มันแห้งอะไรเงี้ยค่ะเราทำทัน แต่ว่าอี ไอตรงกลางนั่นคือหญ้านะ <laughs> หญ้างามมาก งานงานเข้าตลอดแหละพี่น้องทำรั้วทำสวนไม่มีวันหยุดหรอกค่ะ ทำแล้วมีความสุขได้ออกกำลังกายได้มอง อ่าเห็นความสวยงามแล้วก็มองดูความสำเร็จ ในแต่ละปีที่เราปลูกมันอะ เราได้กินผลเราได้ เอ่อเก็บเราได้กินลูกกินผลเราได้ เอ่อพืชผักผลไม้ไร้สารพิษเอาไว้ดูแลร่างกาย แบ่งปันครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ ค่ะ แล้วก็เก็บตุนเอาไว้กินตลอดฤดูกาลจนปีนี้ก็ยังได้กินสตรอเบอรี่ของปีที่แล้วจ้ะ ค่ะ ก็อาจจะแบ่งปันขายบ้างนะคะแต่ขายแบบ <laughs> ขายแบบแบ่งปันน่ะขายแบบว่าขายแบบมีความสุขอ่ะพี่น้องค่ะ ค่ะรั้วสวนแค่นี้มันไม่ได้ขายร่ำรวยขายเอากำไรอะไรหรอกขายขายเพื่อ แบ่งปัน สิ่งดีๆ อ่าถึง ลูกค้าจ้ะ ไปไหนมาไหนก็แวะหาแต่แป้งสตรอเบอรี่นี่แหละพี่น้อง <laughs> ภูมิใจจ้ะ น้องออนอรไทยบอกว่าจัดมาแบบจุกๆอีกแล้ว <laughs> น้องบอกจัดแบบจุๆอีกแล้ว มาดูเม็ดดำเขานะคะ นี่พี่น้องเนี่ยค่ะ เราว่าเราไม่ได้เจอแต่นี่นะ นี่คือ นี่คือเม็ดดำค่ะ เนี่ย เอาออกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมันมีมดอยู่ตัวหนึ่งนะ เกาะอยู่ นี่นะคะ นี่แกะออกเลยค่ะ เด็ดออกไม่ต้องเสียดายนะคะ ถ้าเขาเม็ดสมบูรณ์เขาจะมาแบบนี้จ้ะ เนี่ยขุดดินพรวนดินรดน้ำด้วยบ่อปลานะคะ ใส่ดินอินทรีย์ให้ ต้นนี้จะ มาดกแดงทุกปี ทุกปี ค่ะ จ้ะอันนี้ปลูกใหม่นะจำได้ไหม <laughs> จำได้ไหมคะ ที่ผักกาดหอมมาปลูก อันนี้ตั้งแต่ยังไม่มีจอบ <laughs> ค่ะนี่ต้นหม่อนหมอนเบอร์รี่ของคุณแลมโบ้นี่ ของลูกชายเขา ต้นสูงจนของแกนี่เห็นไหม คงจะเหยียบแล้วเหยียบอีกอ่ะเนี่ยรอยหักรอยตัดเราก็มาดูแลเอาค่ะ ดูแลเขาอย่างมากเลยเนี่ย เพื่อให้คุณเลมโบ้ได้ชื่นใจ เข้ามาจริงเห็นไหมคะ มีใบเขียวและใบหม่อน <laughs> หม่อนเบอร์รี่ อืม หูระบาเบอร์ อ่ะนี่ก็รัสเบอร์รี่จ้ะ ปลูกเองนะ อันนี้ค่ะ ปลูกเอง ระบาเบอร์หรือว่าบอนเปรี้ยวค่ะหูยใบใหญ่ เดี๋ยวก็ตัดได้แล้วจ้ะ เพราะว่ารุ่นสองเขาจะตามมานะคะ รุ่นสองมีรุ่นสามด้วย ค่ะ ลอกเหมือนเหมือนบอนเหมือนนางหวานน่ะ แล้วก็เอาเก็บเข้าตู้แช่นะคะ คุดเบอร์รี่ ค่ะ มาแล้ว เขาเรียกว่าคุดแบร์นะคะคำว่าแบร์ในภาษาสวีดิชก็คือเบอร์รี่นั่นแหละ นี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายจ้ะ กลุ่มนี้ก็จะ อยู่เลาะๆต้นเมเปิลนี่แหละ เขาก็ได้กินทุกปีแหละ ดกทุกปีแหละ แต่ว่าดกสู้ต้นนอกไม่ได้เห็นไหม เพราะว่า มัน ทึบอะรั้วก็ สูงบางขึ้นมาปีนี้คุณเลมโบยังไม่ได้เล็มรั้วให้เลยค่ะ <laughs> พลาดต้นเมเปิลไหม ปีนี้แบบว่าโอ้โห รอชมในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพี่น้องจ๋า สวรรค์น่ะ มันงามเกิน <laughs> เนี่ยนี่ค่ะต้นนี้ด้วยค่ะ เขาถูกแสง แสงดีนะคะ วิน เขาเรียกวินแบร์วินแบร์ ติดลูกโหย ก็เวลาเก็บแล้ว รสชาติก็ไม่ต่างกันเลยค่ะพี่น้องหมักเมาบ้านเฮ้านะ <laughs> หมักเมาอ่ะคิดดูว่ามันเปรี้ยวขนาดไหนสุดยอดวิตามินซีคุณเลมโบ้ใส่อาหารเช้าเกือบทุกเช้าเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ๋ามาอัปเดตกุหลาบพันปีสีบานเย็นเนาะ ค่ะรูสดีเดดรอนนะคะ เริ่มบานแล้วไหมคะ จีบดอกแบบว่าใหญ่เลย รอให้เข้าบานเต็มที่จะสวยมากค่ะ เฮ้ย ค่ะสีแดง <laughs> โอ้ยสีแดง เริ่มมาแล้วน่าจะมามาเยอะกว่าปีที่แล้วนะพี่น้อง ดูค่ะ เนี่ยเราดูแลต้นเขาไว้นะคะรดน้ำพรวนดินเอาดินถมให้เหมือนกับโดนรถคุณแลมโบ้เหยียบอ่ะ เขาพิการ ก็ดูแลเขาไว้ค่ะ ด้านในนู้นดูแลเขาอย่างดีนะ หญ้าเยอะตำยุงตำแยฝรั่งเอาออกหมดน่ะ <laughs> จ้ะพี่น้องดูค่ะเราก็เก็บบรรยากาศดอกไม้พืชผักผลไม้ ที่สวนพอเพียงของเรามาฝากพี่น้องกันนะคะก่อนที่เขาจะล่วงโรยไปติดดอกออกผล ก็ได้แบ่งปันบรรยากาศสดชื่นที่บ้านสวนของเรามาฝาก หลายๆท่านที่ชอบในบรรยากาศแบบนี้นะคะขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะจ๊ะ ท่านที่เพิ่งติดตามเข้ามาชมก็ถ้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ช่วยดูโฆษณาให้บ้าง นะคะอยากได้ข้าวหมากข้าวพลูให้แม่ค่ะ ช่วงนี้ก็ได้เงินจาก YouTube น้อยมากจ้ะพี่น้องน้อยจนอายเลยอะ <laughs> น้อยจนอายเลยค่ะ ค่ะเดือนไหนได้เยอะๆก็อยากจะมา อวดพี่น้องค่ะว่าภูมิใจเออทำงานแล้วแบบว่า พี่น้องก็ติดตามแล้วก็ช่วยดูโฆษณาแต่พอมันได้น้อยก็ ค่ะไม่อยากจะ บอกค่ะแต่ท่านที่ช่วยดูโฆษณาอยู่แล้วก็จะน้อยใจเอาค่ะ <laughs> ค่ะยังไงก็ขอเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ค่ะยังไงก็อยากจะได้ค่าหมากค่าพลูให้แม่ค่ะ เออถ้าใครติดตามชมช่องนี้ติดตามดูคลิปนี้ขอให้ ค่ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะได้บุญได้กุศลกันทุกคนค่ะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จาก YouTube นี่ให้แม่ทั้งหมดเลยค่ะ ส่งไปให้แม่ที่เมืองไทยนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ จ้าอย่าลืมติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า